ต่อไป ปัญหาที่สิบพุทธนิทัศนปัญโห ปัญหาว่าด้วยเรื่อง การ แสดงพระพุทธเจ้านะ นำพระพุทธเจ้าองค์จริงนี่มาโชว์มาแสดงนะโดยเฉพาะยุคนี้ โฮโลแกรมมาหน่อยได้หรือเปล่าพระพุทธเจ้านะนิทัศนะแปลว่านำมาโชว์นำมาเสนอนำมาแสดงได้ไหมจริงๆจะแสดงได้ก็ต้องมีขันธ์ห้าเนาะจึงจะแสดงได้แต่พระพุทธเจ้าของเรานี้ไม่มีขันธ์ห้าแล้ว ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วก็ไม่มีแล้วแหละนะที่ บางคนท่านว่ามีพระพุทธเจ้ามาเยี่ยมมานั่นนี่ก็เป็นนิมิตในสมาธิเฉยๆนะท่านคงไม่ได้หมายความว่าพระพุทธเจ้าองค์จริงมาจริงจังอย่างนั้นหรอกนะก็คงเป็นนิมิตนะหรือพูดถึงสภาวธรรมไปนะแต่ใช้คำพูดเชิงสมมุติภาพพจน์เฉยๆแต่ถ้าจะแสดงองค์จริงนี่ไม่ได้เนื่องจากว่าตามหลักแล้ว พระองค์ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วที่กุสินารานะครับ ปัญหานี้ก็เลยถูกถามเช่นเดียวกัน ราชาอาหะพระเจ้ามิลินได้ถามว่าพันเตนาคเสนะบุตโธ อัตถิ ข้าแต่ท่านนาคเสนพระพุทธเจ้ามีอยู่ไหมครับอันนี้ก็ถามหลายปัญหาแล้วเรื่องพระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีนี่นะ อันนี้ก็ ขนาดนี้ก็ยังเป็นปัญหาได้นะก็แสดงว่าเขาเป็นคน พระเจ้ามิลินท่านเป็นคนคิดมากพอสมควรนะเรียนแล้วขนาดเรียนพระไตรปิฎกเรียนองค์ความรู้ธรรมะเยอะก็ยังมาถามอยู่พระพุทธเจ้ามีหรือไม่มีมีจริงไหมมีแล้วอยู่ตรงไหนนำมาโชว์สิว่างั้น ตรงนี้เรื่องนำมาโชว์นิทัศนะคือแสดงหรือนำมา โชว์นำมาให้ปรากฏ นะ ข้าแต่ท่านนาคเสนพระพุทธเจ้ามีอยู่ไหมครับ ท่านพระนาคเสนตอบอามะมหาราชะภควาอัตถิ ดูก่อนมหาบพิตรพระผู้มีพระภาคมีอยู่ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ท่าน พระเจ้ามิลินก็ถามต่อสักกาปนะพันเตนาคเสนะพุทโธ นิดัสเสตุงอิทวาอิทวา ข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ อันท่านอาจหรือไม่เพื่อที่จะโชว์หรือเพื่อที่จะแสดงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ในที่นี้หรือหรือว่าอยู่ในที่นี้นะพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนครับอยู่มุมไหนอยู่ทิศตะวันออกอยู่ทิศตะวันตกอยู่ทิศนู้นทิศนี้หรืออยู่ทุกทิศครับอะไรประมาณนี้สามารถจะโชว์ได้ไหม หลังๆมาก็มีความเห็นแปลกๆจาก สกาวาทีก็เยอะนะสกาวาทีคือฝ่ายเถรวาทเนี่ยเถรวาทนี่ยังไงก็โชว์ไม่ได้อยู่แล้วเพราะปรินิพพานไปแล้วนะบางลัทธินิกายเขาก็อ้าวพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไปเรื่อยนะอันนี้ก็ ปัญหานี้ก็เรียกว่าเป็นปัญหาต่อเนื่องมานานตั้งแต่สังคายนาครั้งที่สามก็มีอยู่ในคัมภีร์กถาวัตถุนะถ้าท่านได้สนใจนะ ในที่นี้ก็ พระเจ้ามิลินก็คงได้รับอิทธิพลอะไรประมาณนี้มาแล้วก็มาถามตรงนี้ ท่านพระนาคเสนก็ตอบปรินิพพุโตมหาราชะ ภควาอนุปาทิเสสายะนิพพานธาตุยา ดูก่อนมหาบพิตร พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเนี่ยนิพพานธาตุที่ไม่มีอุปาทิเหลืออยู่ตรงนี้นะอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะก็คือถึงนิพพานในแบบไม่มีอุปาทินะอนุปาทิเสสนะครับณ อุปาทิอุปาทิคือขันธ์นะ อุปาทิเสสะ เสสะแปลว่าเหลือนะ อุปาทิคือขันธ์ห้านั่นเองก็คือ ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็คือ ถึงนิพพานในแบบที่ขันธ์ไม่เหลือเลยโดยประการทั้งปวงจริงๆนิพพานกับขันธ์ทั้งคนละอย่างแต่ทีนี้ ถ้าเชื่อมโยงกับเรื่องขันธ์กับนิพพานในแบบเงื่อนมีเงื่อนไขก็ บางท่านก็ถึงนิพพานที่ยังมี ขันธ์ห้าเหลืออยู่ก็คือยัง จิตก็อยู่กับนิพพานนั่นแหละถึงนิพพานแล้วแต่ว่าขันธ์ก็ยังเหลืออยู่ก็พวกอินทรีย์ห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ต้องทำงานอยู่หรือว่าต้องบริหารขันธ์อยู่อันนี้ก็เป็นอุปาทิเสสะนะก็นิพพานก็เลยมีสองหลายท่านก็อาจจะเคยได้ยินอยู่เดี๋ยวเขียนให้สักนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ นิพพานมี นิพพานนิพพานมีอย่างเดียวนะครับ เป็นสภาวะอย่างหนึ่งเลยแต่ว่าที่แยกเป็นสองนี่ตามเหตุเงื่อนไขตามแนวสุตตันตะนั่นแหละ แนวสุตตันตะท่านจะ มีเงื่อนไขให้ก็คืออันหนึ่งอุปาทิเสสะ อุปาทิเสสะ นะอันนี้ก็ นิพพานธาตุนิพพานธาตุที่ยังมี ขันธ์เหลืออยู่นะครับนะตรงนี้ก็คือถึงแล้วก็กิเลสหมดนะเราจะเรียกเป็นกิเลสนิพพานภาวะนิพพานในแบบกิเลสไม่เกิดอีกเลยตลอดไปก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเชื่อมกับพระอรหันต์ที่ท่านทรงขันธ์อยู่นะครับอีกอันหนึ่งก็คืออนุปาทิเสสะ ในสูตรนี้หรือว่าในเรื่องนี้ก็กล่าวถึงตรงนี้ อนุปาทิเสสะนิพพาน นิพพานธาตุครับ นิพพานธาตุที่ ไม่มี ขันธ์เหลืออยู่อีกต่อไปหมดแล้วหมดสิ้นขันธ์แล้วนะไม่อาจจะโชว์ได้ในตอนที่พระองค์ยังทรงขันธ์อยู่พระองค์ก็ถึงนิพพานเหมือนกันนะ ถึงนิพพานเพราะว่านิพพานถึงด้วยจิตนะเนาะอันนี้ทุกท่านก็รู้กันดีอยู่ถึงด้วยจิตก็ทรงขันธ์อยู่ก็ถึงนิพพานได้จะเป็นไรนะเพราะนิพพานรู้ด้วยจิตอยู่แล้วนะครับเข้าผลสมาบัติเข้าอะไรได้นะอย่างนี้แต่ทีนี้ขันธ์หมดนั่นก็ ก็นิพพานเลยเป็นอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุณสักกาภควา นิทัสเสตุงอิทวาอิทวาติ เพราะเหตุนั้น อาตมาภาพหรือพวกเราเนี่ยกลุ่มทางพระเนี่ยไม่อาจที่จะ นำมาโชว์นำมาแสดงว่าพระผู้มีพระภาค ดำรงอยู่หรือประทับอยู่ที่นี้หรือหรือว่าที่นี่อย่างนี้นะครับก็บอกไม่ได้นั่นเองนะพระพุทธเจ้ามีอยู่ไหมมี โชว์หน่อยโชว์ไม่ได้พระองค์ปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุโอปมังกโรหิขอท่านโปรดอุปมาด้วยครับ ท่านพระนาคเสนก็อุปมาตังกิงมัญญสิมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรพระองค์ย่อมเข้าใจซึ่งเรื่องนั้นว่าอย่างไรนะอุปมานี้ก็มีในพระสูตรหลายๆสูตรด้วยกันที่มีคนถามปัญหาว่าพระอรหันต์นิพพานแล้วไปไหนอะไรต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะทรงแสดงเรื่องคล้ายๆอย่างนี้แล้วก็อุปมา เป็นอุปมาอันนี้แหละอุปมาเดียวกันเนี่ยก็คืออุปมาเรื่องกองไฟ แล้วก็ จุดไฟขึ้นมีเปลวไฟแล้วเปลวไฟก็ดับเปลวไฟหายไปไหนนี่แหละแบบเดียวกันนะครับตรงนี้ท่านก็เอามาเป็นอุปมา ดูก่อนมหาบพิตรพระองค์ย่อมเข้าใจซึ่งเรื่องนั้นว่าอย่างไร มหโตอัคคิขันทัสสะ ชละมานัสสะ เมื่อกองไฟใหญ่กองไฟอย่างใหญ่เลยลุกโพลงอยู่นะเมื่อกองไฟใหญ่ ลุกโพลงยาอัจจิ อัตถังคตานะ เมื่อเปลวไฟอันใด ดับแล้วนะกองไฟใหญ่ลุกโพลงลุกลุกลุกไปเรื่อยนะพอลุกไปเรื่อยมันก็ หมดเชื้อนะพอหมดเชื้อแล้วนะ ก็ ทำให้เปลวไฟนั้นดับไปอัตถังคคตาเข้าถึงความดับก็เข้าถึงความไม่มีไม่เกิดแล้ว กองไฟใหญ่ลุกโพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆสักพักหนึ่ง ก็คงนานพอสมควรแหละเพราะกองไฟใหญ่เนาะ ทีนี้ มันหมดเชื้อเรียบร้อยแล้ว เปลวไฟก็ถึงซึ่งความดับความดับก็คือไม่มีไม่มีเปลวอีกต่อไปอัตถังคตาถึงซึ่งความไม่มีถึงซึ่งความไม่เกิดสักกาสาอัจจิดัสเสตุงอิทวาอิทวาติ พระองค์สามารถหรือไม่เพื่อที่จะหยิบมาโชว์หรือนำมาแสดงว่า เปลวไฟอันนั้นอยู่ในที่นี้หรือหรือว่าอยู่ในที่นี้นะก็แน่นอนก็ไม่อาจจะนำมาโชว์ได้พระเจ้ามิลินก็ ตอบว่าณหิพันเตนิรุทธาสาอัจจิ อัปปัญญติงคตาข้าแต่ท่านผู้เจริญเปลวไฟอันนั้นดับเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีอยู่แล้วนะ ดับไปเรียบร้อยนะเข้าถึงได้เข้าถึงแล้วซึ่งการหาบัญญัติไม่ได้ไม่สามารถจะนำมาแสดงได้ครับนะเนี่ยก็คือ ถามว่านำมาแสดงได้ไหมไม่ครับไม่สามารถนำมาแสดงได้เพราะอะไร เพราะว่า เปลวไฟอันนั้นสาจิเปลวไฟอันนั้นนิรุทธาดับไปเรียบร้อยแล้วอัปปัญญติงคตาเข้าถึงความหาบัญญัติไม่ได้หรือเข้าถึงความไม่ปรากฏอีกแล้วไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงแล้วอย่างนี้ทำนองนี้ เข้าถึงความหาบัญญัติไม่ได้ก็คือ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วหาตัวไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเปลวเล็กเปลวใหญ่เปลวสีอะไรแล้วประมาณนี้นะครับ เมื่อเป็นดังนี้แล้วก็สรุปเรียบร้อยเลยนะก็อุปมานี้ก็มีในพระสูตรหลายพระสูตรทีเดียวท่านใดสนใจก็ไปอ่านได้นะ แต่เวลาคนถามเรื่องเกี่ยวกับนิพพานแล้วไปไหนเนี่ยก็ยกประมาณนี้ได้นะครับ เอวะเมวะโขมหาราชะภควาอนุปาทิเสสายะนิพพานธาตุยาปรินิพพุโตอัตถังคโต ดูก่อนมหาบพิตรฉันนั้นเหมือนกันแหละพระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วด้วยอนุปาทิเสน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุก็คือด้วยนิพพานธาตุชนิดที่ไม่มีอุปาทิคือไม่มีขันธ์ห้าเหลืออยู่เลย ได้ถึงความไม่มีแล้วถึงความดับไปเรียบร้อยแล้วณสักกาภควาดัสเสตุงนิดัสเสตุงอิทวาอิทวาติ ใครๆหรืออาตมาภาพเนี่ยไม่อาจเพื่อที่จะแสดง ว่าพระผู้มีพระภาคทรงอยู่ในที่นี้หรืออยู่ในที่นี้ธรรมกาเยนะปนะโขมหาราชสักกาภควาดัสเสตุง ก็แต่ว่า ดูก่อนมหาบพิตรก็แต่ว่าอาตมาภาพสามารถเพื่อที่จะแสดงพระผู้มีพระภาคด้วยธรรมกายเนี่ยก็ใช้คำว่าธรรมกายแต่คำว่าธรรมกายในที่นี้หมายถึงพระธรรมเลย เพราะว่าพระธรรม ดูก่อนมหาบพิตร เพราะว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนะโชว์พระพุทธเจ้า ได้โดยธรรมกายก็คือโชว์นั่นก็คือนั่นแหละเอาหลักธรรมมาโชว์เลยมาอธิบายเลยนี่อริยสัจสี่นี่แหละพระพุทธเจ้าเลยนะนี่อริยมรรคมีองค์แปด เนี่ยคือพระพุทธเจ้าเลยนี่คือธรรมกายความหมายของธรรมกายในที่นี้หมายถึงหลักธรรมเลยนะ อาตมาภาพสามารถ หรือพวกอาตมาเนี่ยสามารถโชว์นำพระพุทธเจ้ามาเสนอหรือมามา ให้พระองค์ดูได้โดยอาศัยธรรมกายเพราะว่าธรรมเนี้ยอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงเอาไว้แล้วนะครับอันนี้ก็สอดคล้องกับที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้เช่นเดียวกันที่ บัญญัติหรือว่าทรงแสดงให้ ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเป็นศาสดาแทนอันนี้หลายท่านก็คงจะ ท่องได้จำได้ นะก็คำว่าหลายท่านนี้บางท่านอาจจะจำไม่ได้ผมอนุญาตเขียนให้ก็แล้วกันควรจะท่องไว้นะอันเนี้ย <laughs> เขานิยมท่องกันโยโวอานันดะนะโยโวอานันดะ ดูก่อนอานนท์ โยโวอานันดะมะยา ธัมโม จะวินโยจะ ธรรมก็ดีวินัยก็ดี เดสิโตปัญญโต ดูก่อนอานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดี อันเราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย โสโวอันนั้นแหละนะ โสโวมมัจจเยนะสัทธา เยนะ สัทธา ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็น ศาสดาของเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราอย่างนี้นะครับอันนี้ก็สอดคล้องกันแต่ว่าในที่นี้ก็ เอาเฉพาะคำว่าธรรมพระธรรมธรรมกายกลุ่มธรรมหมวดธรรมต่างๆธรรมกายก็คือหมวดธรรมเพราะว่าธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนะฉะนั้นพวกอาตมาภาพก็สามารถที่จะ นำพระผู้มีพระภาคมาแสดงแก่พระองค์ได้โดยธรรมกายคือหมวดธรรมต่างๆเพราะหมวดธรรมอันพระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว พระเจ้ามิลินก็ยอมรับกันโลสิพันเตนาคเสนะข้าแต่ท่านนาคเสนผู้เจริญ ปัญหานี้ท่านตอบสมควรแล้วขอรับก็เป็นอันจบ พุทธนิทัศนปัญโหทัสโมปัญหาว่าด้วยเรื่องการนำพระพุทธเจ้ามาโชว์หรือว่ามาแสดงมาแสดงหมายถึงนำตัวพระองค์มาให้คนได้เห็น เป็นลำดับที่สิบจบแล้วพุทธวรรคโคปัญจโมพุทธวรรคที่ห้าจบแล้วนะอันนี้เป็น วรรคที่ห้า ในกันที่สองนี่แหละนะครับอิมัสมิงวัคเคนัสปัญหา ในวรรคนี้มีปัญหาสิบข้อนะครับก็เป็นอันจบเรียนคราวนี้ด้วยเพิ่มมาห้าปัญหาเรียนคราวที่แล้วด้วยห้าปัญหาเป็นอันจบนะจบพุทธวรรคนะครับ นะ